ขึ้นเลย
สวัสดีนะครับ ในยาม
นั่นจอดในปังเขาเอาที่ตัวนั่น
เวลาณเวลาเท่าไหร่เนี่ยในยาม สายๆนะครับ วันนี้ผมอยู่ณดอยไตแลงนะครับ
นี่เป็นพันอันเร็วทั้งใจ
มาเที่ยวนะครับมาทัวร์มาถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็หายไปนะมันไม่มีสัญญาณให้ผมแล้วเมื่อคืนก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าก็อยู่แค่4 ทุ่มนะครับ เราก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ผมก็มีเก็บคลิปไว้บ้างนะครับ บางพื้นที่ที่สามารถดูได้ วันนี้ผมได้ถือโอกาสจะพาพวกเราทัวร์สักหน่อยหนึ่งแล้วก็มาสอน ให้ชาวบ้านได้ รู้จักการดูแลต้นกาแฟถือโอกาสมาเที่ยวเห็นที่นี่มีการปลูกต้นกาแฟด้วยนะครับ แต่ว่าการดูแลก็อาจจะยังไม่ค่อย ถูกวิธีสักเท่าไหร่นะครับยัง การตัดแต่งทรงพุ่ม การบำรุงปุ๋ย นะครับ แล้วผมจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วการปลูกกาแฟเนี่ยมันช่วยอนุรักษ์ต้นน้ำเพราะเราต้องการให้ ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ เราต้องการร่มเงานะเราไม่ต้องให้กาแฟอยู่โดนแดดตลอดเวลา นะครับเพื่อให้อะไรเมล็ดกาแฟเนี่ยนะมันสุกช้าๆนะครับ เมล็ดกาแฟสุกช้าจะได้ลูกผลที่ใหญ่ นะครับการใส่ปุ๋ยถูกเวลานะครับเพื่อจะทำให้คุณภาพเมล็ดกาแฟได้ดี ผลผลิตได้สูงนะครับ แต่เสียดายครับสายพันธุ์ที่ใช้ปัจจุบันนี้เป็นสายพันธุ์ที่อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่ต้องการตลาดมากนักนะครับ เดี๋ยวผมถือโอกาสให้ดูบรรยากาศในภายนอกนะครับ นี่คือบริเวณที่ผมมานะครับ อันนี้อยู่บนยอดดอยเลยครับเสียดายในช่วงขับรถมาไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงจุดที่ผมจะลงไปดูไร่กาแฟกันนะครับ วันนี้ไหนๆมาแล้วผมไม่รู้ละขอ ดูนะครับมันสวยไหมครับ พี่น้องอิจฉาผมไหมครับ พวกคุณอิจฉาผมไหม นี่เลยคือวิถีชีวิต ของมาร์ค วันนี้นะมาร์คมาเฟียนะครับนี่นะครับ โอ้นี่คือสายหมอกผมได้มากอดสายหมอกที่นี่แล้วครับ ผมมาจุดที่สูงที่สุดของครับนี่มีสาวๆมาด้วยครับ นะครับ นี่คือโอกาสส่งยิ้มให้สาวๆเขาไม่ยอมยิ้มตอบผมเลย สวัสดีครับพูดไทยได้ไหมครับ ได้ครับ ไปต่อนะคนหนึ่งเขาไปกันหมดแล้วผมยังมัว ทัวร์อยู่เลยครับนี่จุดนี้เป็นจุดที่สวย นะครับ สวยไหมครับ นี่ ด้านล่างนะครับเนี่ยตามไหล่เขานะครับนั่นคือ ตรงที่ต้นกาแฟไหมเห็นต้นกาแฟไหมครับ ผมกำลังจะเดินไปแล้วครับ บางอย่างเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงนะไม่อยากให้ มีการติด ผู้คนขึ้นมาเดี๋ยวจะแย่งซีนผมดังหมดนะครับผมขอถ่ายเบื้องหลังนะครับนี่คือหัวหน้าทัวร์ผมนะครับผู้นี่คือบอดี้การ์ดอารักขาผม ไม่ต้องหันหน้ามานะครับ <laughs> นั้นใครเข้ามาแล้วรัศมีของ100 เมตรข้างๆผมนี่สบายมากครับ นี่คือกล้วยป่านะครับ เห็นไหมเห็นต้นกาแฟไหมครับนี่ต้นกาแฟปลูกตามไหล่เขาช่วยรักษาป้องกันการพังทลายของดินได้ด้วย นะครับนี่นะครับ นี่เรากำลังมาเอาวิชาการมาให้มาสอน อันนี้คือบอดี้การ์ดผมนะขอถ่ายหน่อยได้ไหมพี่ นี่บอดี้การ์ดให้ดูนิดเดียวดูเยอะเดี๋ยวคน นี่เรากำลังมาต่อโอ้โห ผลผลิตเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มาแล้ว
นี่นะครับเห็นผลผลิตไหมครับ นี่ถ้าผมโม้จะขโมยซีนไหม
<laughs> เอาเลย
นักวิชาการมาเองครับนี่ โอ้ยเมล็ดกาแฟ นะครับ
ต้นมา 2 ปีผม
มีคนดูอยู่ 7,000
ตรงนี้เอาจากคือคำแนะนำของท่าน
ไม่ใส่ปุ๋ย ต้นมันก็ สวยนะ ผมเอาปุ๋ยที่พี่นางเชียงให้เขา ว่าให้ช่วยใส่ปุ๋ยมันลงหมด
มันมาถูกอะเนาะ
ตรงนี้มีตั้งหมื่นต้น
ค่ะ
อืม
ยาวไปลึกเลย
ถ้าผลผลิตแบบเนี้ยดีค่ะ แล้วก็ให้ถางหญ้ารอบโคนต้นนะคะ
ไปดูเห็นไปได้หรอกไปดูทางในหน่อยนี่มัน ต้องไปดูแบบปืนต้นไม้ใหญ่
ใครไม่ออกกล้องไม่ได้หลบไปนะผมไม่อยากให้ใครมาแย่งซีนหล่อผม นะ พี่อย่าส่งเสียงที่พี่ไม่ต้องพูดผมรู้ ถ่ายคนนี้ก่อนรูปหล่อนี่ถ่ายคู่กันเนี่ยเราถ่ายคู่กันหน่อยนี่บอดี้การ์ดผมอีกคนหนึ่งนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่มีคนดูเราอยู่ เอาสัญญาณหายใช่ป่าวะนี่ แล้วมีคนดูอยู่นะครับ
ครับ
<laughs> พี่ดูตัวเขาตัวเขาเองครับ อันนี้มีคนมาพาทัวร์อย่างมีความสุขนะครับนี่เห็นไหมครับผลผลิต ต้นนี้กำลังขนาดไซส์กำลังดีนะครับเนี่ยความสูงขนาดนี้เป็นความสูงที่กำลังดี เห็นไหมครับต้นกาแฟจะปลูกไปตามนี่แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เราอยากได้ต้นไม้ใหญ่มากกว่า เราอยากได้ร่มเงาของมันนะครับ เพื่อที่จะให้เมล็ดเขาสุกช้าๆต้องการผลที่อวบใหญ่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูหน้าผมไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้จะเป็นการเดิน ยังไงบ้างครับ เหนื่อยเว้ย เช้าผมก็จริงๆเมื่อเช้าผมเดิน ระหว่างที่รอทีมงานผมก็ไปเดินสำรวจหมู่บ้านมา ต้องกลับอาบน้ำอีกรอบนะขนาดอากาศหนาวๆนะครับโอ้โหหมอก นะครับ เดี๋ยวผมไปพาทัวร์กันหน่อยนะครับช่วงนี้ เมื่อเช้านี้ผมไปเดิน สำรวจชาวบ้านมานะครับ โอ้โหอยากให้คุณเห็นหมอก นะครับหมอกนะครับลม นะครับ เช้าผมไปเดินสำรวจในหมู่บ้านนะแล้วผมถ่ายคลิปตรงนั้นไม่มีสัญญาณ นะครับ ไม่ใช่รัฐฉาน นะครับ ไตแลงดอยไตแลง นะครับ นี่ อันนี้คืออาหารของเราในค่ำคืนนี้ นะครับ ครับจุดนี้คืออีกจุดหนึ่ง ที่เมื่อกี้นี้เราไปมาหนึ่งแปลงนะครับ หนึ่งสวนเราไปมาแล้วหนึ่งสวนนะครับ แต่สวนนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่มานะครับมันจะมีหลาย นะครับอันนี้คือต้นกาแฟแปลงนี้จะให้ผลผลิตดีกว่าแปลงที่เราไปมานะแปลงนั้น อาจจะเพราะอยู่ไกล นะครับผลผลิตอาจจะไม่ค่อยเยอะโอ้โหนี่ครับกำลังสุกเลยนะครับ ขอจิบชิมหน่อยได้ไหมครับนี่นะครับ นี่คือเมล็ดกาแฟ นะครับเราจะต้องการร่มเงา นะครับเราไม่ต้องการแดดจัดเราต้องการอากาศที่เย็นๆนะครับเพื่อให้กาแฟสุกช้าที่สุดนะครับ นี่คือขนาดต้นกาแฟที่กำลังดีนะครับนะจะไม่สูงมากกว่านี้นะครับ เราพยายามตัดยอด เขา
เดี๋ยว
เพื่อให้เก็บง่ายนะครับ
เก็บเม็ดก่อน เนี่ยเขาบอกควรเก็บเพราะมันแบบตกเสื้อ ที่เขาควรจะเก็บก็คือเม็ดที่สุก
ท้ายสุดนี้ผมก็ได้ดันโดนมาจนโอ้โหเมล็ดอวบใหญ่มากเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ เม็ดที่ดีที่สุดก็คือความสุกสุกต้องระดับนี้เวลาเราบีบออกมาค่ะ เวลาเราบีบเม็ดออกมาให้มันมีความหวานหยดลงมานะคะนี่คือวิธีเช็คเม็ดนะคะ ให้ความหวานเนี่ยหยดลงมาที่ปลายนิ้วสัก2 นิ้ว ถ้าเราเช็คเม็ดถ้าเรายังไม่มีการวัดค่าความหวานของมันก็คือถ้าเราบีบแล้วน้ำหวานมันออกมาเนี่ยค่ะ2 หยดเนี่ยคือถือว่ามันสุกแล้วแต่ถ้าความหวานของเม็ดเวลาที่เราบีบมาปุ๊บ เม็ดข้างในมันผุบออกมาเลยอย่างนี้นะคะ ดูนะคะดูก่อนเนาะ
กล่อง
ถ้ามันผุบออกมาเลยเนี่ยแสดงว่ามันแค่สุกแต่มันยังไม่ฉ่ำมันยังบ่สุกเตื้อ
ยังเก็บได้ ยังเก็บมาได้
ค่ะ อันนี้เป็นเม็ดที่สุกแล้วแต่สุกอยู่ประมาณสัก 80% ยัง
มาได้
ค่ะยังไม่ได้อันเนี้ยหัวมันยังเขียวอยู่เดี๋ยวเพิ่งเก็บ ค่ะอันนี้ได้การเก็บเม็ดมันไม่มีอะไร100%แต่เราขอให้ได้เก็บเกินสัก 80% 80 ขึ้นไป ถ้าอยู่ในเกณฑ์ 70 ขึ้นก็ได้อยู่แต่ว่าการที่เก็บ 70 มากเกินไปเนี่ย ผลผลิตโดยรวมเนี่ยมันจะฝาด
ยอดทองเราหายไปไหนมัน
ค่ะ
เงาอะไรยอดใบทองก็หายไปแล้ว
กินได้ไหมเนี่ย
ที่นอนไปทอง
ขอถ่ายรูปแอคคู่กับต้นกาแฟหน่อยนะ มันหน้าเป็นแนบเลยนะมันเป็นแบบนางเอกนะ ครับ เม็ดมีหนึ่งสุกหนึ่งเม็ดนะครับ ผลผลิต ด้านหลังผมนี่คือ ไร่กาแฟ นะครับ
ถือว่ามีหุ้มคนสมบูรณ์นะครับ
ผมต้องใช้
ดูมัน
แต่ว่าแต่บนเนี้ยมันจะต้องอยู่ในเกณฑ์
แล้วก็เวลาเราเก็บอะค่ะ
ผมแค่วันนี้มาเช็คดูว่า
ถ้าขั้วมันหลุดออกมาง่ายแสดงว่ามันสุกแล้ว
กาแฟที่นี่เขาปลูกกันเป็นสายพันธุ์อะไรนั่นเองนะครับแล้วก็
ถ้าเราดึง
มาแนะนำ
แล้วขั้วมันหลุดยาก อย่างเงี้ยถือว่าขั้วหลุดง่าย
เกษตรกรให้เขาปลูกอย่างถูกวิธี
ค่ะ แต่ถ้าขั้วมันหลุดยาก
นะครับผมเองก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อย่างเงี้ย แสดงว่ายังไม่ค่อยสุกอย่างเงี้ย
นะฮะ
เราเห็นแบบเนี้ย เห็นไหมคะ มันจะดึงออกมาแล้วมันจะติด กับเม็ดเขียวเนี่ยมาด้วย
เจอใครบ้างไม่บอก
ถ้าเวลาเราดึงแล้วมันหลุดออกมาทั้งขั้วแบบเนี้ย
นะ
มันจะไม่ดีตอนปีหน้า เพราะว่าตามันถูกทำลาย ถ้าตามันถูกทำลายมันจะไม่ออกดอก ค่ะ ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ
อยากเห็นรูปคู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมกลับไปผมจะให้ดูแล้วกัน
เวลาที่รูดเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่อยากโพสเท่าไหร่เดี๋ยวเป็นประเด็น
อย่ารีบเก็บอย่างนี้ทั้งหมด การเก็บอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอันตรายต่
งั้นผมว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอเพื่อ
อตาอ่อน
save
ถ้ามันดึงออกมาค่ะแบบนี้นี่คือตาของมัน
แบตเตอรี่แล้วก็ save อะไรหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของสัญญาณเน็ตด้วยนะครับ
ตามันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะไม่ออกดอก เพราะมันถูกทำลาย
แต่ผมอยากให้พวกเรารู้ว่าในสิ่งที่ผมกำลังทำ
ลูกมันไม่หมด ดังนั้นเวลาเราเด็ด
ไม่ใช่ทำล้อเล่นผมศึกษาจริงๆแล้วผมก็ไปดูเพื่อเป็นความรู้ผมถือโอกาสมาเรียนรู้ไปในตัวด้วยนะครับ
ให้เราเด็ดแบบนี้นะคะ จับเม็ด แล้วก็ เด็ดออกมา
ผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องบางเรื่องก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับ
ให้เหลือ ขั้วตรงนี้ไว้
ผมก็บอกยินดีถ้าเกษตรกรนะครับ
ตามันจะได้ไม่ถูกทำลาย
มีผลผลิตแล้วไม่มีที่จำหน่าย
ให้เด็ดทีละเม็ดเม็ดสุก
ก็ผมยินดีถ้าเกิดซื้อได้ก็ซื้อนะจะช่วยนะครับ
เก็บได้เนาะ มันเริ่มเก็บได้
เท่านั้นเองนะฮะ
แต่เลือกเอา
การเก็บเนี่ย การเก็บผลสุกในขณะที่ขั้วยังไม่สุกมากมันจะเป็นการเร่ง
นะครับ โอเคนะครับ งั้น ตรงนี้ผมลาแค่นี้กันเดี๋ยวผมมีคลิปบางอย่างอาจจะเป็นคลิปเพราะที่ไม่มีสัญญาณนะครับบางทีมันก็ไม่สะดวกที่ผมจะไลฟ์ท่านแต่ว่า
เอา
มีหลายคนส่งข้อความมาทางไลน์ว่าทำไมผมหายไปหลายวัน นะครับนี่คือเหตุผลนะครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นตามเราจะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวทำ